สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว พี เอส ไอ ทางช่องเปิดโลก พี เอส ไอ เก้าสิบ ครับ เปิดตัวแล้วอย่างยิ่งใหญ่ครั้งแรก เดอะ วิสด้า พาร์ค คอมมูนิตี้มอลล์ ร่วมกับวิหารอริยเจ้ากวนอู เปิดตัวเทศกาลกินเจมหากุศลพร้อมขบวนแห่องค์สมมุติพระโพธิสัตว์กวนอิม พิธีบอกกล่าวฟ้าดินการสวดเปิดมณฑลพิธี เพื่อความเป็นสิริมงคล การเชิดสิงโตมังกรจากคณะสิงโตมังกรงิ้วเปาโล และการผัดหมี่มงคล ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกณ เดอะ วิสด้า พาร์ค คอมมูนิตี้มอลล์ ถนนบางกรวยไทรน้อยบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ตั้งแต่วันนี้ถึง สอง ตุลาคมนี้
ก็วัตถุประสงค์ของทางนี้นะคะก็ สืบสาน วัฒนธรรมถือศีลกินเจ แล้วก็ได้ตั้งแคปชั่นว่ากินเจมหากุศลนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งที่มีอาหารหลากหลาย และโดยเฉพาะอาหารเจในเทศกาลนะคะ
ครับเอ่อในในฐานะของเอ่อเจ้าของพื้นที่นะครับโครงการ The วิสด้า Park ก็รู้สึกยินดีนะครับแล้วก็อยากจะสสนับสนุนนะฮะให้ชาวบางบัวทองเนี่ยมีสุขภาพดีนะครับทั้งร่างกายนะครับในเรื่องของการละเลิกอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ในช่วงกินเจนะครับแล้วก็รักษาศีลนะครับก็ขออำนวยพรนะให้ชาวบางบัวทองทุกท่านนะครับมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ แล้วก็มาร่วมงานเทศกาลกินเจมหากุศลกับวิสด้าพาร์คที่จัดร่วมกับเทศบาลบางบัวทองนะครั้งนี้ด้วยนะครับก็ขอเรียนเชิญชาวบางบัวทองทุกท่านนะครับมาที่เดอะวิสด้าพาร์คนะครับในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะครับถึงวันที่ สอง ตุลาคมครับก็ขออำนวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
วันนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับในช่วงสถานการณ์ปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่สามารถจัดกิจกรรมอะไรได้เลยจากสถานการณ์โควิดแล้วก็ไหนไหนจะสถานการณ์ทางเศรษฐกิจอีกนะครับที่หลายคนเนี่ยมีความทุกข์ใจเพราะฉะนั้นพอเวียนบรรจบครบรอบเทศกาลกินเจก็เลยถือโอกาสจัดพิธีนี้ขึ้นมาเพื่อปลอบประโลมหัวใจแล้วก็ ร่วมกันทำความดีเพราะเราเชื่อว่าความดีอาจจะทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับผมอย่างน้อยก็บรรเทาทุกข์ทางจิตใจของทุกคนได้นั่นเองครับ คิดว่าน่าจะเป็นงานใหญ่งานแรกนะครับผมแล้วก็เป็นการจัดงานกินเจอย่างเป็นทางการครั้งแรกของบางบัวทองที่ มีการเคลื่อนขบวนองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยวัดเล่งเน่ยี่สองเองก็มีการจัดเทศกาลกินเจมาโดยตลอดเพียงแต่ว่าในแบบของคณะสงฆ์ก็จะทำได้ในขอบเขตของคณะสงฆ์วันนี้เราในฐานะที่เป็นฆราวาสที่ร่วมสนับสนุนกิจกรรมสืบสานดีๆอย่างเงี้ยเราก็เลยได้รับความร่วมมือได้รับความเมตตาจากวัดเล่งเน่ยี่นะครับเราก็เลยจัดใน part ที่ฆราวาสสามารถทำได้นะครับในส่วนที่ทางพระอาจจะทำไม่ได้นะครับผมก็ถือว่าปีนี้ยิ่งใหญ่มากครับเพราะว่าเราได้รับความกรุณาจากวัดเล่งเน่ยี่ ที่มาสวดมนต์ถวายพรให้เพื่อเปิดประลัมพิธีในวันนี้ครับพิธีวันนี้นะครับผมช่วงเช้านะฮะก็เป็นพิธีเปิดประรำพิธีตามความเชื่อแบบโบราณก็คือมีการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยประจำสถานที่มณฑลพิธีนะครับโดยเฉพาะตะเกียงเก้าดวงที่ทุกท่านเห็นเนี่ย ปีหนึ่งจะมีโอกาสจุดได้แค่หนึ่งครั้งเรียกว่าเป็นการบูชาดาวนพเคราะห์หลังจากเสร็จพิธีแล้วเนี่ยก็ตามธรรมเนียมจะต้องให้องค์สมมุตินะครับกับมังกรเนี่ยออกไปแห่อวยพรชาวบ้านหลังจากอวยพรเสร็จแล้วค่ำคืนนี้ถ้าฝนไม่ตกนะครับค่ำคืนนี้ก็จะมีการฉลองฉลองงานมงคลนะครับก็ว่าเรามีพิธีมงคลเกิดขึ้นก็จะมีการแห่สิงโตนะครับเดินบนสะพานดอกเหมยนะครับแล้วก็จะมีการเล่นไฟเล่นพลุของมังกรคณะงิ้วเปาโลที่จะมาในค่ำคืนนี้ส่วนไฮไลท์พิเศษ อยากเชิญพี่ๆนักข่าวด้วย ถ้าว่าง สอง ตุลาคมเนี่ยจะเป็นพิธีเดินสะพานสะเดาะเคราะห์หนึ่งปีเนี่ยจะจัดในงานมงคลแค่งานกินเจงานเดียวเท่านั้นหนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้งเลยอยากชวนทุกท่านมาร่วมเดินข้ามสะพานสะเดาะเคราะห์ด้วยไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายนะครับอ่าก็คือมาเดินฟรีอย่างน้อยก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านแบบ ปีต่อๆไปเนาะทำธุรกิจทำอะไรจะได้ประสบความเจริญนั่นเองครับครับผมก็ขอเชิญชวนนะครับสาธุชนทุกท่านรวมถึงประชาชนนะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่บางบัวทองรอบๆพื้นที่บางบัวทองนะครับหรือใครก็ได้ที่ทราบนะครับขอเรียนเชิญมาร่วมงานกินเจมหากุศลนะครับที่ศูนย์การค้าเดอะวิสด้าพาร์คนี้นะครับผมเราจัดขึ้นมาเราไม่ได้หวังเรื่องเงินทองแต่เราจัดขึ้นมาเราหวังว่าจะปลอบประโลมและมอบความสุขให้กับหลายๆท่านได้ในงานมงคลเพราะนั้นในทุกวันเลยนะฮะตอนหกโมงเย็นจะมีการสวดมนต์และเดินธูปนะครับผมหนึ่งปีก็จะมีแค่หนึ่งครั้งเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอยากเชิญทุกท่านมาร่วมงานครับ